สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์เล่นอย่างสร้างสรรค์ด้วยอุปกรณ์ใกล้ตัวในชุดที่ 3 กันนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสื่อให้ความรู้ ภายใต้โครงการอาสาสมัคร Health Promoter for Life Recovery โครงการนี้เกิดจากความร่วมมือกันระหว่าง LUKKID YoungHappy และ Independent Living Learning Center หรือว่า ILLC ประเทศฟิลิปปินส์สำหรับการเล่นแบบสร้างสรรค์ในซีรีส์นี้ จะเป็นการนำวัสดุใกล้ตัวมาสร้างสรรค์เป็นของเล่นชิ้นใหม่ เพื่อช่วยส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา และทักษะการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆ โดยคลิปนี้มาเรียนรู้การสร้างสรรค์ของเล่นในชุดที่ 3 ตัวต่อกระดาษมหัศจรรย์ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ของเล่นสร้างสรรค์ชุดที่ 3 ตัวต่อกระดาษมหัศจรรย์ เริ่มต้นด้วยอุปกรณ์ที่ต้องใช้ 1. กระดาษแข็งสีต่างๆ 2. เทปกาว 3. กรรไกร 4. ดินสอ 5. ไม้บรรทัด วิธีการทำ 1. ตัดกระดาษ A4 ออกเป็นครึ่งหนึ่งตามแนวยาวจำนวน 5 แผ่น 2. พับแบ่งกระดาษที่ตัดแล้ว 9 แผ่นเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน ประมาณช่วงละ 10 เซนติเมตร 3. พับให้เป็นรูปสามเหลี่ยม พร้อมติดเทปกาว 4. ทำแบบเดียวกันจำนวน 9 ชิ้น 5. ให้น้องๆเริ่มต้นเรียงชั้นที่ 1 และนำกระดาษที่ไม่ได้พับเป็นสามเหลี่ยม วางเพื่อเป็นฐานการวางชั้นต่อไป โดยวางต่อขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นหอคอย 6. หากต้องการหอคอยที่ใหญ่ขึ้น สามารถตัดกระดาษเพื่อเพิ่มทำฐานต่อไปได้ เป็นยังไงกันบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เพียงแค่ใช้อุปกรณ์ง่ายๆ อย่างกระดาษ A4 ก็สามารถสร้างสรรค์ของเล่นสำหรับน้องๆ เพื่อใช้ในการฝึกทักษะ และเสริมสร้างพัฒนาการได้แล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามซีรีส์เล่นอย่างสร้างสรรค์ด้วยอุปกรณ์ใกล้ตัวทั้ง 3 ตอนนะคะ